เจอมาแล้วนะเว้ยรอบหนึ่งอ่ะไอ้ที่เนี่ยแม่งกูเจอมันที่ปั๊ม แก๊งกูเนี่ย แต่กูก็หนีมาที่มึงโทรมานั่นแหละ แต่มันไม่ยิงว่ะมันไม่ยิง
ทิ้งเป็นทุ่งเลยว่ะไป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  โทรหาเหี้ย
บอกว่า standby เรือเลย standby เรือเลย
ไอ้จุกมึงรอกูอยู่ปะเนี่ยมึงรอกูอยู่ปะเนี่ย มึงรอกูอยู่ปะเนี่ย
เอออยู่เนี่ยท่าเรือเนี่ยกูอยู่ท่าเรือเนี่ย
standby เลยกูโดนไล่มา
พี่บ๊อบมีเรือปะแล้วก็ให้กูช่วยเหรอ
จอดอีกแล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
บอกเวลาบอกเวลาเดี๋ยวกูรอเลยไปดิ
เอา
รอท่าเรือกูรอท่าเรือกูรอท่าเรือกูรอท่าเรือ
มารอ ถ้ามันเอาเราเล่นเลยนะ
กูรอท่าเรือเดี๋ยวกูรอท่าเรือกูใส่ชุดเหลืองไอ้แจ็คใส่ชุดดำเกงขาว
ไอ้แจ็คอยู่ไอ้แจ็คอยู่ไอ้บอยแจ็คอยู่ไอ้แจ็คอยู่ กูสลัดแล้วกูสลัดแล้วกูสลัดแล้วไม่รู้ว่ามาอีกเปล่า นี่ไปดิไอ้บอมเบิกเรือดิไอ้แจ็คไม่มีเรือ
เรือเอาไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรของพวกมึงเนี่ย
เร็วดิเร็ว
บอกแล้วไม่มีกันอะ
ไม่รู้ไอ้
เฮ้ยกูเจอชุดมึงคุ้นๆหน้าโรงพยาบาลไอ้สัตว์ ใช่ไหม
มีแต่เรือเนี้ย
กูปลอมตัวให้เหมือนไอ้แจ็คที่สุด
ไม่แล้วไม่ไปเปิดข้างล่างอ่ะ
ไอ้ควายมึงดูความโง่ดิไอ้แจ็คมึงดู มึงเหี้ย มึงดู
ไม่เอารถมาชนดิเอารถมาชนดิ
คอนเทนต์เนี่ย ไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อเหี้ยอะไรไอ้
เอาหายไปเลยเอาหายไปไหนอ่ะ
มึงทำเพื่อเหี้ย
เอาหายไปเลย
มึงทำเพื่อเหี้ยอะไร
คืออะไรวะเบิกเรือตรงเบิกรถกูรั่วเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเราไอ้เหี้ยเราจะตายกันหมดไอ้สัตว์มันไปอยู่ข้างล่างกันแล้วสองคนอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย จะเป็นลมไอ้เหี้ยจะอ้วกไอ้เหี้ยจะตอนนี้
เออกูไม่เห็นเรือ กูไม่เห็นเรือบนบกว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจุกกูจะรั่วไอ้เหี้ย
เหรอ เสียงเรือใครวะ มันไม่เนี่ยพวกมัน
ใช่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 กระซิบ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 
เออ
ใช่ใช่มันตามกูมา
เออมันทำเหี้ยอะไรอ่ะเอ้าทำเพื่ออะไรอ่ะ เอ้า คือ
มันเก็บรถมันเก็บรถมันเก็บรถ มันเก็บรถ สูด
ใส่มันดิ
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วพวกเรามาแล้ว
พี่ชาบ
ไอ้เหี้ยบ๊อบมึงรั่วเหี้ยอะไรมึงบอกกูดิ
Let's go Let's
มึงรั่วเหี้ยอะไร
กูอ่ะเคย
go
มึง
เป็นคนสู้ชีวิตแต่กูโดนชีวิตสู้กลับ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่แต่กูเจอคนแปลกๆนะเมื่อกี้
ไอ้วิชั่นมันตามมานะเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยไอ้เซิร์ฟ
ไม่ใช่กูเช็คแล้วมันเรียกกูเฉยพี่ชายครับพี่ชายครับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่เหี้ยนี่
ไม่ใช่มันเช็คไงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เช็คเสียงมึงหรือเปล่าแล้วมึงตอบไปว่าอะไร
ไม่ตอบกูไม่ตอบกูไม่ตอบกูจะจุก
เสียงปะ เช็คมันเช็ค
เหี้ยกูจะรั่วไอ้สัตว์หนีตายอ่ะ
กูเจอแต่คนเพี้ยเนี่ยกูเจอพี่บ๊อบเบิกรถเบิกเรือบนนี่
ไม่มันเบิก
มึงกินเหี้ยอะไร
บนรถ
ข้างล่างไม่ได้มันเบิกไม่ได้มันเบิก
อยู่อ่ะ มึงกิน
และกูเจอไอเวชั่นเมื่อกี้เหินลงไปเก็บในน้ำ
ไม่ได้
ใช่เหรอ
เออเหินรถไปเก็บในน้ำไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยคนรั่วไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรของแม่งวะ
เออ รั่วจัดอะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เกาะซ้ายไอ้เหี้ยเกาะอยู่ซ้าย
ที่เราไหวเหรอเรามี4 คนเองนะไอ้แจ็ค
ไหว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 
กูสองคนกูเก็บเป็น10มาได้เซิร์ฟเมื่อกี้ซิก
เออ
อาจจะไป
ด้วยกูเก็บซิกเป็น10อ่ะ
กูเก็บไป6อ่ะหัวมัน 5 ไอ้แจ็ค 1ไอ้แจ็คอีก1
เก็บกูด้วยไอสัตว์
กูมีเกาะแค่สองตัวแล้วไอ้เหี้ยพวกไปไฟมา
เฮ้ยกูจำชุดก่อนกูจำชุดก่อนแป๊บนึงชุดพี่บ๊อบสีเทา
หัวลิงอ่ะกูหัวลิงอ่ะจำหัวลิง
เออ ไอ้แจ็คมึงใส่หัวลิงดีกว่ากูจำไม่ได้ หน้ามันเหมือนมึงมันเยอะ
ไม่เกี่ยวไม่จำสีผมสีสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยมันแวบเดียวนะเว้ย
จำแฟชั่นไงไอ้เหี้ย
เห็นอะ
กูจะใส่น้ำเบี้ยอะไรมันไม่ใช่หน้าแท้ๆของกูไอสัตว์
กูปิดไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันรู้ว่ากูเป็นไอ้นี่
อะไร
คนเฒ่าคนแก่มันด่าผมแก่
ทำไมวะหน้ามันทำไม
แต่หน้ามึงเหี้ยจริงแต่หน้ามึงเหี้ยจริง
ดูหน้ามันดิ
มันบอกว่ากูแก่แล้วยังไงไอ้สัตว์ฮะกูแก่แล้วยังไง กู
กูจะไม่เข้าไปข้างในกู
ไม่เท
บ่นเหี้ยอะไรตัวเด็ก
ไม่กลัวไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ใช่ไหม
ฮะบ่นเหี้ยอะไรตัวเด็กไอ้เจ้า
ใช่ไหม
ตัวเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยน่ะ
มึงอะหน้ามึงอะตัวเด็กกับกูอีก
ด่ามึงแหละตัวเด็กไอ้สัตว์
เหี้ย
หน้า
กูอยู่
หน้า
กูอะไรวะ
ข้างนอกเลยสัตว์
กูอย่าง
กูจะไม่เข้าไปข้างใน
กับนางแบบเอ้ยนายแบบไอ้เหี้ย
มันเป็นเพลงใครวะกูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์
เพลงไอ้นี่ของไอ้ ฟิก ของยังอีสานมั้งจำไม่ได้ละ เอามาเก็บยาใช่ป่ะพวกเนี้ย
มึงขึ้นนี่เลยเหรอมึงขึ้นนี่เลย
ขึ้นที่ยาฮะ
อันนี้ซ้ายซ้ายที่เก็บไอ้นี่ไว้เก็บ
โอ้ยหายใจไม่ออก
อะไรวะ
ไม่มึงเก็บมันก็เบิกไม่ได้อยู่ดีอะ
มาเติม นอนน้อย
ไม่หมายถึงเก็บไอ้นี่เก็บไอ้ขุด แต่ยาอยู่อีกฝั่งนึงต้องอ้อมไปอีกฝั่ง
มันทำเงินแดงหรือเปล่าหรือว่าเราดูนี่ก่อนได้
เจอช็อตเบิกเรือบนบกจะรั่วเกือบตายเงี้ย
กูมีที่ชุบอันเดียวเนี่ยกูควรชุบใครเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วชุบได้เนี่ย
โอ้โหเฮียดูดิไอ้เฮีย carry ว่ะเซิร์ฟ
ไม่กูโอ้กูเจอ
เออไอสัตว์ carry ธรรมชาติเหี้ยคันเนี้ย
กูเจอศึกหนักมาเฮียหนักแบบหนักจัดอะ
carry ไม่มีต้องไปฝั่ง
นี่กูเห็นมันมาทางแก๊งเลยต้มจืดไอสัตว์มาทางแก๊งเลยแก๊งไอ้ต้มจืดมันอยู่แก๊งใครวะ
น้ำมันหมดอ่ะไอ้บ๊อบ
มันไม่มีหมดไม่มีหมด
ไอ้บ๊อบมันใช้น้ำมันหอยเฮียเรือมันอะ
มันพืช
เดี๋ยวกูจะหนีอ่ะกูจะหนีละกูบอกให้กูจะหนีละเดี๋ยวกูจบถ้ากูจบภายในแล้วกูหายไปอย่าตามหาเลย
ไอ้สัตว์ ไปด้วยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อย่าตามหาเลย
กูรันเหมือนกันอะ
อย่าตามหาเลย
กูก็รันเหมือนกันไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยบ๊อบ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 ต้องอยู่
อยู่ที่อะไร
ไอ้กูต้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
คืออะไรวะอยู่เลย
มึงลองคิดยอดที่มึงกำลังจะได้ดิ ไอ้บ๊อบ
โอ้ยเฮีย
มึงก็ต้องอยู่ยันเช้าอ่ะ6 โมงเช้าอ่ะเพื่อนมึงทำเพื่อกูได้ปะล่ะ ทำเพื่อพวกกูได้ปะล่ะ
โอ้ยเฮียอยู่ดีทิ้งอ่ะไอ้สัตว์
ไม่อยู่ดีๆทิ้งอยู่ดีๆไปเลย ทิ้ง
พวกเหี้ยเป็ดใช่ป่ะหมกเป็ดอะไอ้จุก
โอ้เห็นพี่สาวมันอะ ไออะไรชื่ออะไรนะลีลา
เดี๋ยวพี่สาวมาโดนกูจุ๊บหน้าผากด้วยเดี๋ยวรอก่อน
เออ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูจุ๊บหน้าผากด้วยทะลึ่งเนี่ย
มากี่คนวะ
มา10ประมาณ8มั้ง
เฮียเกาะมี
ครึ่งหนึ่งอะ
อยู่ในปาร์ตี้ก็ลากาไฟเยอร์เลยอะถ้าพวกมันมา
สองตัว แต่ที่ชุบกูมีห้าเกาะมีสองมาเยอะ
แล้วมึงไม่เอาก่อนล่ะเหี้ยไปเลเบลอ่ะ
ก็สองไว้
กูไม่มีกูครับที่บ้านเอา
โถ่ไอ้เหี้ยชีวิต
สองแก๊งไง
เงินแดงมีเท่าไหร่วะอยากรู้ว่ะของมึงอ่ะ
ไม่บอก
ไอ้เหี้ยนี่คำว่าเพื่อนมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วไงไอ้สัตว์
มันเป็นเรื่องแก๊งไง ยังแค่2-3 ล้าน
แก๊งมาก่อนเพื่อนเลยแก๊งมาก่อนเพื่อน
ทำไมกูไม่ออกขวาวะไอ้เหี้ยจุกเมื่อกี้กูจะอ้อมมาทำเหี้ยอะไรวะตรงเนี้ย
แก๊งมาก่อนเพื่อนแค่นั้นแหละสำหรับหนูบ๊อบอะ
ชัวร์
กูบอกไปแล้วไอ้โง่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมันไปหาเพื่อนมาไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์
ใจเย็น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 
อุ้ยเหี้ย
มึงไม่ได้ฟังกูเลย
ไอ้เหี้ยตาย เหี้ยจะตาย ไอ้เหี้ยแจ็คไก่บอมตายมั้งเหรอ10 คนเอง10 คนเองไหมล่ะมึง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวเอ้ยมันอุ้มมันอุ้ม
ปล่อยไปแล้วกันเปลืองของกูละ
ช่วยหน่อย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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยกูด้วยฮัลโหล เฮ้ย เพื่อนช่วยกูด้วย
เหี้ยตายทรมานจัดไอ้สัส เหี้ยกูมาตายตรงมุมเดียว
เพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่รวยจังไวะไอ้สัตว์ โอ้โห
เพื่อนช่วยด้วย
เยอะ เออเหี้ยตายทีสัตว์
ฮัลโหลลงมาอุ้มส่วนให้หน่อย ลงมาอุ้มส่วนให้หน่อย
ขึ้นโบขึ้นโบกูจะตายกูจะตาย ขึ้นไม่ได้ไอ้โง่ เฮ้ยต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้วต้องกูปล่อยมึงจะปล่อยเฮ้ยมึงจะต่อยมันมา
ปล่อยเลยปล่อยเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้ตอนนี้ปล่อยเฮ้ยไอ้ปล่อยคนคนนี้
ก่อน
เฮ้ยไอ้ปล่อยคนคนนี้มันมา
ตรงนี้แทงได้ตรงนี้แทงโอ้โหตรงนี้แทงได้
เฮ้ย
ปล่อยมันเลยตรงนี้แทงได้
มันกดพร้อมกัน อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยตัวบัก อุ้มก่อนอุ้มก่อนตัวบัก
อุ้มหน่อยพี่ปออุ้มหน่อยตัวบั๊ก
ใครตัวบั๊กใครตัวบั๊ก
ตัวบั๊กยกมืออยู่เนี่ยไอ้เบอร์เลอร์เธอ ตัวบั๊กอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ใครบักใครบัก
ไปไป
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนแทงโอ้โหแม่งหน่วงยังไว้สัตว์
สวย
สวย
สวยสวยสวย
เป็นไงล่ะ
ไปไปปลดปลดปลด
ตัวนี้คนฆ่าใครอ่ะ
ไม่น่าปล่อยเหี้ยจุกข้างบนเลยสัตว์เอ้ย
ไปไปกลับไป regroup กลับไปเร็วกลับเร็ว
ไอ้เหี้ย
ขออนุญาตนะครับ ไม่เมื่อกี้ผมต่อยเฉย ไม่แน่ใจอะผมไม่ได้ต่อยผม ปกติเปเขาปล้นได้เปล่าอ่ะ
ต้องเป็นคน
ไม่เปอะปล้นได้ไหม
ได้ได้
อ่ะเพราะผมเป็นคนไอ้นี่ไง
แล้วพี่อีโมนะเว้ย ไม่ได้อะ
แล้วไข่แดงคู่อยู่
ชาโปพี่ชาโป ไอพี่โปมาที่ไหน พี่โปมา ปล้นก่อน
เดี๋ยวหมอจะอุ้มกลับโรงพยาบาล
พี่ชาโปอยู่ไหนอะพี่โปอยู่ไหนอะพี่แครอทหาย
เลยอะพี่โปอยู่นู่นเลย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
พี่จะโปอยู่ไหนพี่จะโปอยู่ไหน
ใช่พี่จะโปปล้น
มีใครเหลือชุบสกัดไหม
พี่โปขึ้นมาชุบ
ไม่มี
พี่โป
พี่โปอยู่ฝั่งโน้นเลยพี่โปอยู่ฝั่งโน้นเลย
เรียกให้ไหนเนี่ย เรียกให้
ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้จังหวะผมโคตรสวยอะ
ระวังโดนอุ้มเด้อ
ไอ้น่าต่อยแม่งจบไปเลยว่ะ
มาปล้นดิพี่โปมาปล้นดิ
แม่งนึกว่าจุกมันจะโดน
ได้ไงอ่ะกูไม่ได้ฆ่า
คนแทง เป็นคนแทงเองกับมือ บอกไม่ได้ฆ่า
อ้าวกูแทงเหรอ
ไอ้เหี้ย10 บาทก็เอาไอ้สัตว์ แค่นี้หิวเนี่ย โอ้รักก่อนเดี๋ยวตกปลา ไม่
ต้มจืด
ยังไง ขออะไร
เควินเอาขึ้นฟัง
ขอศพเหรอต้องถามพี่เป็ดแล้วตุ๊บจิ๋วไม่รู้อ่ะตุ๊บจิ๋วไม่เคยเล่นนะ ต้องรอ เสร็จเลยอ่ะ หรือเปล่า
ศพนี้ไงเนี่ยพี่เป็ดศพนี้ไงเนี่ย
ฮะทำไม
เนี่ยเช็คดิ
ขอศพได้ไหมคะ
ไม่น่านะไม่น่าใช่นะพี่อีโมคนที่ใส่เสื้อส้มไปไม่ใช่คนนี้
อ๋อเหรอโอเคงั้นหมอไปเลย
โอเคค่ะ
ใครอ่ะ
ฝั่งนู้นก็ขอด้วยได้ไหมครับฝั่งนู้นหมดเลย
ฝั่ง เยอะมาก
ก็ไปเอาได้เลยครับแต่หมอต้องระวังด้วย
ต้องไปทำไงวะนั่นอะไรงั้นอ่ะ
เออ ต่อยมันเออเฮียยอมนะมึงอะยอมนะ เออดีเนี่ยตบเกาะเพิ่มตบไปเลยต่อยยันเช้าอ่ะ
เนี่ยเราต้องไปต่อยช่วยเขาไหมเนี่ย
ไม่น่าต้องนะ
ปล่อยเขาไปเลยมันชิวแล้วก็คือต่อยเรื่อยๆจนตาย
เพราะว่า เราทำอะไรไม่ได้แล้วอุ้มส่วนไม่ได้ด้วย
ลงไปอุ้มศพ
อันนี้ครับ พี่เปดขอได้ไหมฝั่งนู้น
ไม่เพื่อนเราเอาไปเลยก็ได้นะ หรือว่า เราไม่มี AD แล้วไอ้เหี้ยให้หมอไปเลยก็ได้นะเพื่อนเรา
เดี๋ยวข้อไปรับ
จะตายฮะ
ขอไปนะครับ
ติดปะเดินติดอีกแล้ว
แล้วหมอที่ไม่ได้มีลายสีเหลืองนี่ผมแทงได้ปะ
ไม่เกี่ยว
หมอครับหมอที่ไม่ได้เป็นลายสีเหลืองแบบหมอนี่ผมแทงได้ปะ
ต้องสู้กัน
ชุดไหน
จนกว่าจะตายไปข้าง
ชุดแบบหมอปกติ
ถ้าชุดแดงถ้าชุดแดงเราไม่สามารถทำเขาได้แต่ถ้า
นั่นน่ะชุดที่เขานั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ถ้าชุดฟ้าทำได้
แต่คัมภีร์เห็นไหม
ไม่ยอมเนี่ยมันจะอุ้ม
แต่ถ้าเมื่อให้ศพหมอแล้วไม่สามารถแทงหมอได้ถ้าเป็นพวกเดียวกัน
โอเคครับไม่ใช่พวกเดียวกันดิถ้าสมมติว่าหมอไม่ใช่พวก
เขากดน้ำไป
ไม่ครับสมมติ
ถังดำมีถังออกซิเจนอะไรจับมันกดน้ำไป
น้ำก็ได้
เขากดชุบผมอะแล้วเขาก็อุ้มสวนอะคืออะไรอะ ไม่ตอนแรกเขากดชุบผมอะ
เตะระยำกด จุ๊บเสร็จเลยเนี่ยเสร็จทุก เหี้ยแจกเหี้ยเหี้ยเลยเหี้ยเหี้ยใบแดงกับมึงไอ้สัตว์ เหี้ย ระยำจัดไอ้เหี้ยโดนอุ้มในน้ำไอ้เหี้ย
เขาจะแทงผม
ชุบเขา
เองขึ้นมาดิ
เมื่อกี้เขาจะแทงผมแล้ว
ใช่ ถ้าเขาแทงเองข้าสามารถบอกเขาได้ว่าข้าไม่สามารถ ข้าจะไม่ชูพวกเขา
โอเค
เพราะว่า เขา
เอาแทงหมอ
ในขณะที่หมอกำลังจะช่วยชีวิตของ เขาให้
นั่นแหละ
เรามีศพเขา
แต่ตอนนี้กูจะตายเพราะมึงเนี่ยหมอ
นั่นแหละ
นานละ
เขาไม่กล้าแลกหรอกครับ
นั่นแหละแต่ไม่อยากเสี่ยงถอยออกมาแล้วกัน
ถอยมานี่มาเวลามากอด
กูใกล้แล้วตอนเนี้ยกูใกล้หมดความอดทนกับมึงละ
ข้างบนได้กี่ศพแล้วอ่ะ
สอง
ไม่เอาตรง
สองใช่ปะ
ฮะตรงตัวเขาแทงไม่ได้ตรงตัวเขาสองศพสองศพสองศพ
โอเค
เท่าไหร่
มัน7อ่ะเฟส3อ่ะหายไป2อ่ะ
พี่เช็คเอาไปด้วยไหมหรอ
ไปช่วยงมหา
ไม่เห็นพี่เช็คกี้เขาเอาไปด้วยนี่พี่
หมอเช็คกี้เอาศพไปแล้วเหรอ อ่ะโอเคโอเคค่ะ
ครบแล้ว
ไป
เลยครับ
อุ้มศพ เด้งศพหน่อยครับคนที่ผมอุ้มอยู่คนหนึ่งเด้งศพติดกัน โอเคครับ เจอโรงพยาบาลมาเลย
กำลังออกแล้วค่ะ
ไปไหนครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
ผิดทาง
ไปไหน
ไม่ได้
กูไม่ได้ไปไหนสักทีอะวันเนี้ย
หันมา
สวย
ปกติอะเมืองมันจะอยู่ตรงข้ามสนามบินไง หันไปสนามบินอยู่ไหนวะ
โอเค
ไม่ไหว
เลย
คือใครกดมา เฮ้ย หมอเช็คกี้ฝากเคสเมื่อกี้หน่อยนะคะ ในน้ำอ่ะ GPS อ่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันก็ดื้อละปวดจะปวด มินโฮเราต้องกลับบ้านไปนอนกันแล้วนะ
จริง
ไหวนะ แต่อันนี้พี่อยู่ยาวได้
แต่มินโฮอยู่ไม่ได้
ไม่อ่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดนะเอ้ยวันนี้วันหยุดเหรอ
ฮะพรุ่ง
วันนี้วันหยุดนะวันนี้เนี่ย
วันนี้วันอะไรอ่ะ
มาคาบูชา
โอ้
วันชดเชยวันวาเลนไทน์
อาจารย์บอก เรียนตามปกตินะครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะเราอยู่บ้านเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนี่มาแน่นอน เป็นบ่อย
นะคะ
จารุตูมาแล้ว
หมอที่โรงพยาบาลมาชุบนะคะ
ขอพี่ผมขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย
มาชุบ
ขอหน่อยขอหน่อยหิวผมหิว โอ้
อะไรครับ
น้อยน้องหิว
หิวก็ปีน
อย่ายืนใกล้อย่ายืนใกล้วางศพไม่ได้แป๊บนึง
เอ้าเหี้ยมัน
สวัสดีครับ
ชุดนี้วะ ครับสวัสดีครับเรียกอะไรครับ
กระเป๋าอุ๊ยเสียงคนนี้คุ้นๆ256ครับสุดหล่อ
คือใครอ่ะพี่คุณแต่ผมไม่คุ้นอ่ะ
ผมกระเป๋าเรียกอะไรครับ
คุ้น
กระเป๋าเรียกอะไรนะ
เรียบร้อยครับ
เอ๊ะกลับมา
256ครับจำได้วันนั้นพี่ใส่ชุดที่เขียนด้านหลังอำนวยมา
โอ้
800
แต่เขาคือใครอ่ะ
ใช่แล้วไม่รู้เขา
เป็นเด็กบ้านๆครับเด็ก
3 4
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน